ขัตติยะ
วิดีโอแล้วเว้ย
ภูวนาย เป็นพระบรมใสของปวงประชา ขอเดชะ
เทียน
องค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรี
เป็นไรกับเทียน
เสียงคนนะ
องค์สมเด็จ
ไม่เลย
พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้า
ขอสาธุเด้อ
เออ เก่งเอาเอาเก่งกลางมาคุมเครื่องเสียงเนี่ยมีปัญหาตลอด
องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า
ผมส่งไอ้แก๊สจะไม่โดนเด็กบริเวณขวดไล่เพียงวะ
สาธุ
ฮะ
ไปกันประมาณสี่ห้าคนครับ
วันนั้นไปกับไอ้เพียวมันเพียง
รถไปสองคัน รถเลยเอากับรถมึง
เราจะเอาประทัดไปด้วยไหม
ฮะ
เอาประทัดไปด้วยจุดลูกบอลแล้ว
นั่นแหละมันจะไล่
มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนาย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี
คนนั้นเหมือนแม่
พระสยมบรมราชันขวัญลา
มอด กูไม่ชอบเสียงผู้หญิงเลยฟังแล้วแม่งแบบสยองไงไม่รู้
ยิงใครร้อง
ขอข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุ
อาจารย์ละพรเหมือนร้องให้เอาชนะเขา
สาธุ
เฮ้ย อย่างเร็วอ่ะ ดูนะดูนะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
เฮ้ยเฮ้ยระวังระเบิด
เดี๋ยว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 
จากนี้ไปกราบเรียนเชิญท่านประธานพิธี
ไม่ค่อยชอบเลยเสียงเนี้ย
ได้นำเทียนชัย ได้มาวางที่
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
จากนั้นก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ
มันต้องไปถ่ายข้างหน้าวะ
นี้ เรารวมทั้งสิ้นแปดสิบห้าชุดนะครับ พระบารมีองค์ท่านได้แผ่ จุดทั้ง ชุดนะครับ วิชาโลกได้แทรกสนเสริญพระองค์ท่าน ในชุมชนนะครับ เรา ตั้งใจเพื่อที่จะ เราใจไป นะครับ ในวันที่มหานครที่เราจะไปนำด้วย นะครับขอให้พี่น้องเราอยู่กันอย่างมีความสุขให้น้ำได้ไหลไหลให้หมดในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ครับขณะนี้ที่มณฑลพิธีท้อง
เอ ยกูจะหงายหลังเลย
เราจัดพิธีอย่างใหญ่ยิ่งนะครับเพื่อน้อมรำลึกที่พระองค์ท่านเราได้เกิดมาด้วยพระบารมีของพระองค์เรามีสุขเราดีใจเหลือเกิน
รถเจ้า
เฮ้ยทำไมอันสุดท้ายมัน
ไหน
เราได้ผืนแผ่นดิน
เงียบๆอ่ะ
ถ่ายนอนๆนี่จะได้สวย
ไทยนะครับในแผ่นดินดินทองถิ่นสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับ
ถ่าย
ขณะนี้พลุตะไลต่างๆนะครับได้จุดขึ้นแปดสิบห้าชุดนะครับ
ทำไมมันกลับหัววะ
นั่นคือพระบารมีกึกกึกก้อง
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
เริกก้องเกรียงไกรนะครับพระบารมีแผ่ไพศาล
โอ๊ตมันถือโอ๊ต มันถือมันถือ จะเป็นมือจะเป็นมือ
เราได้อยู่อย่างมีความสุขร่มเย็นนะครับพระองค์นั้นจะเหนื่อยพระวรกายทรงงานหนักมากนะครับเราจะทำงานสิบเท่าพระองค์จะทำงานเหนื่อยร้อยเท่านั่นคือการทรงงาน ท่านเสด็จไปทุกอย่างยากทั่ว
หลบกูตอนไหนวะ
กลัวสะเก็ดแล้วเข้าตา
พื้นที่ในประเทศไทยที่ไหนมีศัตรูแม้แต่สมัยแต่ก่อนยังมีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แต่พระองค์ท่านไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากท่านทำเพื่อพี่น้องผู้สงฆ์นิกรชาวไทยจริงๆเหนื่อยของพระองค์หรือพระเสเพหลั่งไหลเพื่อใครกันท่านกลับหลั่งไหลเพื่อพี่น้องชาวไทย
เฮ้ยแตก เฮ้ย
นะครับ
เฮ้ย
ต่างประเทศก็มีการถวายความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่านนะครับ
เฮ้ยตะกี้ช็อตตะกี้ไม่ได้ว่ะ
ขอให้พระองค์ทรงมีพระเกษมสำราญมี พระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นที่พึ่งของชาวไทยสืบต่อไปนะครับ วันนี้พวกเราได้น้อมถวายพระองค์ท่านอย่างสมพระเกียรตินะครับ
เฮ้ยรถใครอ่ะ
แล้วก็อย่าเพิ่งเดินทางกลับเราจะมีการแสดงการรำถวายพระพรอีกหลายชุดนะครับก็ขออยู่ชมกันต่อไป
โอ๊ต double คิว ดูกระเทยมันแต่งตัว
ปุ้งเอาเหี้ยกูนึกว่าจะใหญ่
วันนี้เชิญคุณครูกรธิดานะครับในโอกาสนี้
กูอุตส่าห์พูดอย่างดังเลยว่าปุ้ง
ทำไมไม่มีช็อตตรงเมื่อกี้วะ
ท่านนายอำเภอศรีภูมิฝากกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับเป็นอย่างสูง
บึ้มอ่ะ อลังการสุดแล้ว
เอ้ยบูม
ขอบพระคุณทุกหน่วยงานนะครับท่านผู้อาวุโสและและปลัดทุกท่านขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลตะแงงที่ดูแลในกิจต่างๆบริเวณสถานที่ขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับ
โอ้แม่งไม่มีเสียง หมดยังวะ
เออเดิน
ส่วนราชการทุกท่านปีนี้เราได้มาร่วมกัน
เดินไปดูนี่หมดยัง
มากมายเพื่อพระองค์ท่าน
เฮ้ยเผื่อเจอช็อตตะกี้จะได้เล่าประสบการณ์เออ
กรมดุริยางค์โยธวาทิตและการแสดงต่างๆต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูง นะครับขณะนี้พลุได้จุดขึ้นสู่ท้องฟ้า ถึงพระบารมีของพระองค์ท่านนะครับได้แผ่ไพศาลไปทั่วโลกนะครับเป็นพระมหากษัตริย์ที่ราชเจ้าพระองค์เดียวนะครับที่มีทุกด้านพระปรีชาสามารถยิ่งในเดือนนี้เป็นเดือนวันกีฬาแห่งชาติ สิบหก ธันวาคมนะครับเป็นวันกีฬาแห่งชาติเพราะพระองค์ได้ทรงแข่งขันกีฬาเหรียญของทองกีฬาซีเกมหรือเอเชียนเกม เมื่อไม่นานมานี้อินโดนีเซียได้เป็นเจ้าภาพในกีฬาซีเกมอีกสองปีเราจะเจอกันที่ประเทศพม่าหรือเมียนมา วันที่ สิบหก ธันวาคมนั้นนะครับพระองค์ท่านได้เหรียญทอง
ค่ะ หลังจากการ
ชมพลุแล
ประดับ้มานะคะเราชาวอำเภอศรีขอรภูมิได้
ว
ร่วมใจกันมา ถวายพระพรพระองค์ท่านด้วย
กี่นัดไม่รู้
ครับ
การแสดง
แต่กูรู้ว่ากูถ่ายไว้
ผม
สมโภช
ได้ทุกนัดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อีกสี่ชุดด้วยกัน
อีกสี่รายการนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับ
นะคะ ชุดแรกจะเป็นรำถวายพระพรนะคะสวยงามมากนะคะ
กลับในชุดแรกต่อไปเลยนะครับ
ชุดแรก รำถวายพระพรจากชมรมผู้สูงอายุและออกกำลังกายนะคะ
ครับ
ท่านมาในชุดที่สวยงามทีเดียวนะคะ
เฮ้ยอลังการจัด
ท่าน ได้แสดงเป็นชุดแรกในการสมโภชในคืนนี้ชุดที่สองจะเป็นการแสดงจากโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย สาร
ยอดเออเราขึ้นไปข้างบนกันเถอะ
ท่านผู้ชมที่อยู่ด้านนอกนะครับขณะนี้นะครับพลุได้ส่องสว่างขึ้นบนท้องฟ้า เราจะมองเห็นไปถึงประมาณระยะทาง สิบห้ากิโลเมตรนะครับสวยงามมากหากท่านใดไม่ได้ร่วมพิธีที่บริเวณข้างที่ว่าการอำเภอศรีขอรภูมินะครับขณะนี้ผมได้เดินทางได้เดินมาดูที่บริเวณด้านหน้าแห่งนี้นะครับพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าได้ถ่ายภาพบันทึกเอาไว้ในความทรงจำนะครับที่บริเวณด้านลานสนามหญ้าแห่งนี้นะครับสวยงามจริงๆนะครับ นอกจากตัวหนังสือทรงพระเจริญได้ จุดขึ้นไปแล้วนะครับสวยงามมากนั่นคือความหมายของพี่น้องชาวไทยใต้ร่มพระบารมีแห่งพระองค์ท่านเราได้อยู่ที่นี่มีความสุขใจนะครับเอาด้านนะครับสวยงามมากนะครับสวยงามมากพี่น้องได้บันทึกภาพเหล่านี้เอาไว้แห่งความทรงจำนะครับแปดสิบสี่พรรษาของพระองค์ท่านเป็นมหาปัจเจกชนนะครับ
ไอ้เหี้ย
จริงๆ พระองค์ท่านได้พระราชสมภพในวันจันทร์ด้วยวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์พอดี นะครับพี่น้องชาวไทยปลาบปลื้มปิติยินดีนะครับ
เอ้ยสไปเดอร์แมนเฮ้ย
และพิธีในวันนี้ก็มีการจุดพลุเฉลิมฉลองสวยงาม
สวยงามมาก ครับสวยงามมากจริงๆคุณดูมาที่แล้ว
ทีเดียว
สวยงามมากๆ
ค่ะและขณะนี้การแสดงที่กรุงเทพมหานครก็ได้เริ่มขึ้นอย่างมากมายทีเดียวนะคะ
ได้เริ่มแล้วที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ
ค่ะและทางอำเภอศรีขอรภูมิก็จะเริ่มการแสดงใน
เฮ้ย
นี่เป็นต่อไป
ชุดแรกด้วยการรำ
มอนมอนมอน กลับบ้านไปเอาเต็นท์ดิ
ถวายพระพรนะคะรอสักครู่หลังจากจุดพลุเสร็จ
กูจะนอนดู
คร
เรียบร้ นะคะท่านจะได้ชมการ รำถวายพระพรจากชมรมผู้สูงอายุและออกกำลังกายจากเทศบาลตำบลระแงงนะคะ
เอาเสือมาเอาเสือมา
ครับผม
ค่ะและชุดที่สองจะเป็นชุด King of King จากโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยค่ะ
ครับ
King of King ค่ะ
เฮ้ยพนันกันเปล่าพูดจบตอนไหน
ชุดที่สามจากศูนย์การศึกษาตามอัธยาศัยและศูนย์การศึกษานอกระบบนะคะในการแสดงชุดอีสานบ้านเฮาค่ะ
อีสาน
ค่ะและชุดที่สี่ชุดใหญ่ทีเดียวนะคะในชุด
ยังยัง
ครับ
หงฟ้า ของวิทยาลัยการอาชีพศรีขอรภูมิค่ะ
เอาหมดแล้วนะครับ
ท่านผู้ชม